มามากินห้ำ เร็ว เร็ว
มาเร็วๆมาเร็วๆอย่าเล่นตัว
สาวนี่
ขี้ดื้อน้อย ขี้ดื้อ
เราก็จะมาเกาให้เขานะครับ วิธีล่อจับนะครับ เขาก็เกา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  เขาก็จะอยู่นะครับ อันนี้คือ สองเดือนสิบสิบสองวันแล้วนะครับอันนี้ อืม
สองเดือนแล้วยังไม่ได้เช็คส่วนสูงแต่ว่าโตโตเร็วอยู่
นะครับตอนนี้
พ่อทองใบมาเล่นกับ
สองเดือน
อ่าหลานพรรษา
อืม ตัวสูงมากเลยนะครับตอนนี้
มาดีไปทำอะไรเชือกอ่ะ พอดื้อมาดีเฮ็ดเสือกของเขาเจ้าของก็เป็นอ่าฮะนั่น เออเออฉลาดอยู่
นะครับ น้องพรรษานะครับ อันนี้ฟังภาษาคนรู้เรื่องนะครับ
เอาเกาหัวให้คนก็เป็นนั่นน่ะ
ฟังภาษาคน
โอ้หอมแก้มหน่อย
นี่ตอนกินเสื้อแล้ว
ไว้กินเสื้อ <laughs> พอดื้อ หอมแก้มพรรษาหน่อยอุ้
อื
ย
ม
เอาหอมแก้มใหม่หอมแก้มใหม่ หอมแก้มกันใหม่หน่อยโอ้ยคักกว่าลูก
อื ม อืมอืม
อืม
อืม
ไม่ขี้ดื้อ
อืม อืมอืม
มองกล้องก็เป็นนะนี่
อืม
ขี้ดื้อน้อย
อย่า กินน้ำเป็นบ่ หืม ที่อ้วนแต่พ่อบอกไง
เออพอดื้อเฮาลืมแวะเบิ่งไอ้ห้ามออนร้านนั่นก่อนออกมาว่ะ เป็นหยังอ่ะดมตด
ตูดตูดปะ ไหนดูตูดสิดูตูดสิ อืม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 
พอดื้อแม่ปุ๋ยมันหวงน้อง
อ้าวเยี่ยวแตกแล้วเนี่ย เยี่ยวติดอยู่ฟิต
พ่อตื้อไปแกล้งน้องจนน้องเยี่ยวแตกเหรอ
อืม
พ่อดื้อกางเกงพ่อดื้อมันเข้าวิน เออนาจาร
อะไรเนี่ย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  อะไรเนี่ย
พ่อดื้อ
อะไรเนี่ย
พ่อดื้อ อืมคือลิงแท้
อะไรครับ
คือคือลิงแท้
ตัวเล็ก มันจะไม่เล็กแล้วนะเดือนหน้า
ฝนตก
เดือนหน้านี้จะไม่เล็กแล้ว
ฝนตกทั้งวันฝนตกทั้งวัน น้ำมันก็เลยสาด
เดือนหน้า
มะลิขี้แตกน้ำมันก็เลยสาดคอกเพิ่นก็เลยเอาสังกะสีมาบังฝนให้น้อง
อะไรครับ อะไร
โอ้ช้างเยี่ยวแล้วพ่อ
โอ้โหถ่ายถ่ายนี่ถ่ายตรงนี้
ถ่ายอุ้ยโอ้ดื้ออีพรรษามันจะไปกินเหรอ
ถ่ายครับช้างเยี่ยว
มันจะถ่ายยังไงล่ะ ภาษามันยืนบังหมดเลย
ช้างเยี่ยวนะครับนี่ โอ้โห
ช้างเยี่ยวครับ
ดูนะครับโค้งเลยนะครับ เป็นฟองเลย
นี่แหละที่มันสาเหตุทำไมถึงเปียก เพราะว่ามารีเยี่ยวเยอะนี่แหละ มารีเยี่ยวแตกเยอะ โอ้โห ไอตัวป่วน มาหยอกคนอีกแล้ว พอดื้อมันหยอกเอง <laughs> อยากให้คนเล่นด้วย มันก็เหงา เสาร์อาทิตย์เด็กๆไม่มาหา อืม
เดี๋ยวขึ้นขี่ก่อนนะ
เดี๋ยวจะตก เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก พอดื้อ
ขึ้นขี่หน่อย ขี่หน่อยขี่หน่อย ขี่หน่อย เขาขี่หน่อยนะ เขาขี่หน่อย อืมเราจะฝึกขี่เขานะครับ แต่ว่า อย่าเพิ่งขี่เลย
โอ๊ยขยับ
แอบไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า เขายังไม่โตนะครับ
ค่อยๆฝึก
ค่อยๆฝึก
นี่จะไปขโมยกินนมพี่ แล้วเขาก็ถีบเอาอีก พี่ลิยังแต่โมโหอยู่ อย่าไปกินนมพี่ลินะพี่ลิจะถีบหนูนะ
อื ม
ไปละ ไปละ ไปละ
ไปไหนไปไหน
ไปละ ไปละคนนางงาม
ไปไหน
คนนางงาม
ไหน ไปไหน
คนนางงาม
จะไปไหน หัวโหนก ไปไหน
เอ้า เอ้า พอดื้อมันยกขาขึ้นทำไม อยากให้เราเกาให้บ่
อืม
เอ้
อ้วน
ย อีนางงามเอ้ย
อืมอืมอืม
อีนางงาม
คันวะ เดี๋ยวก็มีน้องแล้ว เดี๋ยวก็มีน้อง
พ่อดื้อบางทีมันก็เหมือนลิงอ่ะ
เดี๋ยว ใครเรือนี่
นี่
โคนบ่
<laughs> ดื้อตัวเล็กกว่าพรรษาอีก
โอ้แต่พรรษาหนักเป็นร้อยโลเลยเด้ ถึงบ่ ถึงอยู่ดอก
อืมเป็นนางหนักอยู่ จักว่าเท่าใด
ร้อยโล
ทำไมพรรษาตัวใหญ่กว่าพ่อดื้อล่ะ
เอ้าเป็นร้อยโลเด้นี่
หมูหน่อยบ่
หมูหน่อย
คุณนะ คุณนะ อุ้ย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 
เอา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 ยกขา
ทำอะไร
ยกขาไง
ทำอะไร
ยกขา
พรรษาทำอะไร
ยกขาโชว์ไง
อืม
เอานี่นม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  นมนมนม นมนมนม แม่เอื้อนหรอวะ
ไม่เท่าไม่ให้เล่นด้วย
แม่เอื้อนหรอวะ
พ่อดื้อแม่เท่าไม่ให้พ่อดื้อเล่นกับพรรษานาน
ขาชน
ไม่พากันหัดสวัสดีสักที มีแต่ให้ยกขายกขาอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย ทำไมหลังเอเล่เซ่แบบนี้ หืม จับมาดิจับไหม
ระวัง
เด็
เขาเรียกระวังมาลิพุ่งชน มาลิแบบ พุ่งแรงนะบอกไว้ก่อน มาลิไม่ได้ใจดีเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ ว่ามาลิท้องแล้วก็ขี้หงุดหงิด
เฮ้ยเฮ้ย
เอาพอดื้อ
ต้นบ่ต้นกันบ่ฮะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่สอนน้องอย่างนั้น เอาวันนี้ทำไมพรรษามันขี้อ้อนแฮะ รู้ว่าเรามาแป๊บเดียว
สูงนะครับนี่ความสูง สูงเพียงขาแล้ว สองเดือน สูงเพียง เพียงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับวัด
เราไปวัดเราไปวัดส่วนสูงจากเจ้าของไม่ได้หรอว่าเจ้าของเตี้ย
ตลับเมตร นี่นะครับวัดตรงหัวเข็มขัด ฮะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วนะ นะเดี๋ยววัดก่อน ดูนะครับ ตรงเข็มขัดนะครับ สูงเพียง เข็มขัดนี่นะครับ สูงสูงเพียงเข็มขัด นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดเดี๋ยวเราจะฝึก
ตื่นพี่นางสิมาอยู่บ่
ยกคอ บ่
มาแล้วพอดื้อชนตูด <laughs>
อะไรเนี่ย
เฮ้ยอีขี้ดื้อเอ้ย
แอบบ่ แอบบ่
อีขี้ดื้ออีขี้ดื้อดื้ออันดับที่หนึ่ง
ไปกันเด้อ กินข้าวกันเด้อ กินข้าวกันเด้อ
ไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะ เดือนหน้าค่อยเจอกันใหม่นะ มาลิพรรษา แม่เท่าน้อยนี่แม่ปุ๋ย มาลุ้นกันอีกทีนึงว่าแม่ปุ๋ยจะท้องหรือไม่ท้อง ยังไม่รู้เลย บ๊ายบายอ่ะเราบ๊ายบายดูพอดื้อ
ได้ไหม ใช่ป่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบายโอ้โหรู้ความอีแสนรู้
ไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมาเล่นได้ รู้จักภาษาด้วยนะ
อีแสนรู้
กินข้าวด้วยไหม ฮะ
เอาไปกินข้าวน้ำไป
กินข้าวน้ำบ่ ได้
บ๊ายบายแม่ดีด้วย
มันได้ไปกลับมาอีกยุ่งกินข้าวซื้อ
เอา ไปละกินข้าวก่อนเดี๋ยวมาใหม่
มา
กินข้าวก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาใหม่นะครับ
มามา
มันจะออกไปอาบน้ำมาดิ
เร็วๆอุ้ย